ก็สวัสดีครับ ก็วันนี้มาแบบ สั้นๆนะก็คือ พอดี นั่งแล้วก็นึกอะไร ออกเลยอยากจะมาแชร์นะครับผมก็ ช่วงนี้ก็บอกตามตรงว่า ยังวิ่ง เหมือนเดิมแต่ว่าเกิดอาการวิ่งน้อยลงแล้วก็ ช่วงนี้เหมือนแบบมีอะไรตะกุกตะกักแล้วก็แบบมีอะไรแบบขัดเรื่องการวิ่ง ประมาณนึงอะไรเงี้ยก็เลยแบบ เขาเรียกว่าอะไรความ เรา มาสำรวจตัวเองเนาะแล้วก็เรารู้สึกว่า ความสนุกในการวิ่งช่วงนี้ของเรามันหายไปประมาณนึงประมาณแบบ นิดนึงอ่ะ หลังจากแบบประมาณถ้าเทียบกับแบบว่า 2-3 เดือนที่แล้วอะไรเงี้ยเราแบบค่อนข้างสนุกเราค่อนข้างแบบว่าตื่นเต้นอะไรเงี้ยกับอะไรหลายๆอย่างซึ่งแบบว่าพอมาสำรวจอะไรแล้วเนี่ยมันเหมือนก็มีปัจจัยที่แบบว่า ทำให้เกิดความรู้สึกนี้เกิดขึ้นเนาะก็ เท่าที่แบบไปเรียบเรียงมาได้นะครับก็จะมีเรื่องแรกคือ ช่วงนี้ เหมือนแบบว่าชีวิตประจำวันการทำงานอะไรเงี้ยมันก็เข้ามารบกวน ตารางการวิ่งของเราประมาณหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอันแรกใช่ไหมก็คือแบบว่า เหมือนวันนี้เราตั้งใจจะไปวิ่งอย่างเงี้ยแต่ว่าเราอาจจะติดงานหรือเราอาจจะ ทำอะไรไม่สะดวกอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่าอาจจะต้องแบบสคิป วันซ้อมวันนั้นไปอะไรเงี้ยทำให้แบบ เราไม่ได้วิ่งอะไรเงี้ยแล้วเราพอเราไม่ได้วิ่งเรารู้สึกว่าเหมือนเรา ไม่ได้ทำตามเป้าหมายที่เรา plan เอาไว้แล้วก็แบบรู้สึกแบบ เซ็งเซ็ง fail fail ประมาณนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าก็หนึ่งเราก็อยากออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วแหละอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ ก็เลยมีความรู้สึกอันนี้เกิดขึ้นมานะครับอันที่ สองก็คือ ช่วงนี้ลงงานวิ่ง น้อยลงค่อนข้างเยอะมากนะครับผมก็ปกติอะไรเงี้ยเวลา 1เดือน ภายใน1เดือนก็จะมีแบบงานวิ่งประมาณแบบ2งานอะไรเงี้ยแบบ2อาทิตย์ลงครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่ง เรา ไม่ได้ลงงานเองมาประมาณหนึ่งแล้วอะแล้วก็แบบงานที่ลง ก็คือ งานล่าสุดคืออะมิโน ช่วงกุมภาเนาะแล้วเราก็เว้นมาเลยเพราะว่า เราจะไป Hyrox ใช่ไหมเราก็แบบว่าเว้นยาวเลยเพราะว่า ก็กลับแบบไปเติมฟิตเนสไปเติม weight training อะไรเงี้ยซ้อมด้วยอะไรเงี้ยก็เลย ไม่ได้ลงงานนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าความสนุกมัน ความสนุกแล้วก็การ ไม่ได้ไปงานมันก็หายไปอะไรเงี้ยก็เลย อาจจะมีส่วนเกี่ยวที่แบบ ไม่ได้ ไปเจอบรรยากาศอะไรเงี้ยมันเลยทำให้แบบ ความรู้สึกน้อยลงนิดนึงอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อย่างที่3ก็คือ เรา วางเป้าหมายไว้ใช่ไหม แต่ว่าครั้งล่าสุดที่ วางเป้าไว้คืออยากทำ ฮาล์ฟมาราธอนซับ 130 แล้วมันก็ไม่ได้อย่างที่หวัง ก็เลยแบบ ไม่ได้เฟลขนาดนั้น แต่รู้สึกว่ามันก็เป็นแบบว่า เราไม่ได้ซ้อมเพื่อไปแก้มือสักทีอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนนี้โกเราแบบไม่ ได้ ซ้อมเพื่อแบบจะไปพิชิตเป้า ฮาล์ฟมาราธอนของเรา มันก็เลยแบบมันเหมือนค้างๆอยู่อะไรเงี้ย แล้วก็ เราก็แบบไป เหมือนตอนนี้เป้าเราก็ไปทางอื่นอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบว่าอาจจะค้างคานิดนึงอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกแบบ นี้เกิดขึ้นเนาะ ก็เลย มาเรียบเรียงตัวเองใหม่ แล้วก็เลยแบบอยากจะมาแชร์กับทุกคนว่า ถ้าเราเจอปัญหาแบบเนี้ย การที่แบบเรารู้สึกว่า ไฟในการวิ่งเรามันน้อยลงประมาณนึงอะไรเงี้ย มันจะแก้ไงได้บ้าง แล้วเราแบบเปลี่ยนความคิดของเรายังไงเองอะไรเงี้ย ก็ สิ่งที่เราทำตอนเนี้ยก็คือ เรา ไปทำอะไรใหม่ๆเลย ก็คือหนึ่งสิ่งที่เราทำ ก็คือเราไปเวทเทรนนิ่งนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้ก็ ไปตีเทนนิส แล้วก็แบบมีไปเต้นอะไรเงี้ยบ้างนิดหน่อย ก็คือแบบหากิจกรรมอย่างอื่นทำนอกเหนือจากการวิ่งไปเลย เพราะว่าอย่างที่ทุกคนก็ถ้าสมมติว่าเริ่มวิ่งจริงจังอะไรเงี้ย แล้วก็อยากแบบเหมือนมีแบบ race aim มีเป้าหมายของตัวเองอะไรเงี้ย มันจะ เหมือนแบบเราก็จะต้องใช้เวลาซ้อมกับมันค่อนข้างเยอะเนาะ มันก็เลยอาจจะกินเวลา ประมาณนึงในชีวิตอะไรเงี้ย มันก็อาจจะแบบทำให้แบบเบิร์นเอาท์ได้ เพราะว่าเหมือนแบบว่า วันธรรมดาเราก็ต้องซ้อม งานก็ต้องทำ แล้วก็วันเสาร์ก็ต้องตื่นไปลองรันแต่เช้าอะไรเงี้ย มันก็อาจจะกินเวลาชีวิตค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็อันนี้ก็เหมือนแบบเราก็เตือนใจมาประมาณนึงว่า ชีวิตนี้ มันไม่ได้มีแค่เรื่องวิ่งอย่างเดียวเนาะ มันก็แบบว่า มีเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจเยอะแยะ มีกิจกรรมอื่นๆที่น่าไปลอง น่าไปทำ น่าค้นหาอะไรเงี้ย ก็เหมือนแบบ เป็น เบรกตัวเองนิดนึงแล้วกัน แล้วก็แบบว่าพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยกลับมา ซ้อมวิ่งนะครับผม แต่ก็ถ้าสมมติว่ามันยังเป็นเป้าหมายอยู่ก็อย่าพักนาน ก็แบบเหมือนไปรีแลกซ์ให้ชื่นใจแป๊บนึงอะไรเงี้ย เหมือนแบบไปเที่ยวพักผ่อนแล้วก็กลับมาสู่เป้าหมายหลักของเราต่อนะครับ อันนี้ก็อย่างแรก อย่างที่สองก็คือ เรา กลับมาย้อนดูแล้วก็สำรวจตัวเองแหละว่า การวิ่งทุกครั้งอะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องกดดันตัวเอง แล้วก็ เป้าหมายตั้งไว้ได้ แต่ว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่า สมมติครั้งหน้าไปวิ่งถ้ามันไม่ได้ ก็อย่างที่เราเคยบอกไปในคลิปก่อนหน้าก็คือแบบเราไม่ได้จะ วิ่งงานหน้าแล้วเราจะหยุดวิ่งเลย เราก็จะวิ่งไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบว่าเรามีเวลาเยอะแยะมากมายถมเถนะครับ ที่แบบเรายังสามารถแบบทำได้อะไรเงี้ย ก็เลยแบบ ไม่ต้อง take it serious ขนาดนั้นอะไรเงี้ย ก็โอเคจริงจัง แต่ว่า ไม่ต้องไปกดดันตัวเอง ไม่ต้องไปกดดันกับมัน นะครับ แล้วก็ อย่างสุดท้ายอย่างที่3ที่คิดว่าจะทำได้ก็คือ หา ไปวิ่งแบบว่า เป็น social run อะไรเงี้ยก็ช่วยได้เหมือนกัน ก็คือแบบว่าไป join group ต่างๆ หรือว่าไปวิ่งกับเพื่อนอะไรเงี้ยก็สนุกดีนะครับผมก็ยังคงคำพูดเดิมไว้ว่าการไป join run club การไปวิ่งกับเพื่อนอะไรเงี้ย ก็เป็นการวิ่งอีกรูปแบบหนึ่งที่โอเคตอนนี้แบบ run club มันก็ มีเยอะมีแยะใช่ไหมแล้วก็แบบเสาร์อาทิตย์หรือว่าบางทีวันธรรมดาเองเขาก็จะมีแบบจัดงานจัดแบบว่า city run อะไรเงี้ยเราก็ไปจอยได้อะไรเงี้ยก็ ไม่จำเป็นต้องแบบเข้า session ซ้อมตลอดแบบอย่างบางคนก็คือแบบ ถ้าจะวิ่งก็ต้องแบบวิ่ง10โลวิ่ง12โลวิ่ง15โล long run ก็คือ long run อะไรเงี้ยมันไม่ได้แบบว่า มัน intense ตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบเครียดได้ร่างกายของเราก็แบบเครียดใช่ไหมแบบว่า ไม่ได้พักผ่อนเพียงพออะไรเงี้ยแล้วก็ บางทีแบบเราไปวิ่งเพื่อ relax ตัวเองบ้างแล้วก็แบบบางทีมันแบบไม่ใช่เครียดแค่ physical มันเครียดถึงแบบ mental ด้วยอะไรเงี้ยบางทีแบบ เราก็ไปวิ่ง relax ให้แบบว่า หัวเรามันคลายอะไรเงี้ยก็ไป socialize ไปแบบวิ่งบำบัดจิตอะไรเงี้ยก็ ช่วยได้ประมาณหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ที่อยากจะมาแชร์นะครับเพราะว่า เหมือนรู้สึกว่าความรู้สึกนี้เกิดขึ้นแล้วก็คิดว่าหลายๆคน น่าจะเจอ รูปแบบเดียวกันแล้วก็อาจจะแบบว่า ไม่รู้จะทำยังไงดีกลัวแบบว่า เหมือนพอช่วงนี้มันแป๊กไปอ่ะเหมือนแบบว่า เรามีโมเมนตัมอยู่แล้วแบบพอ เจออะไรแล้วมันหยุดปุ๊บอะไรเงี้ยเราแบบกว่าจะเริ่มใหม่อะไรเงี้ยบางคนอาจจะใช้แรงกายแรงใจค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยก็อย่าลืมสำรวจตัวเองนะครับแล้วก็ลองเอาวิธีของผมไปลอง adapt ดูแล้วก็ลองทำดูว่าแบบให้มันแบบ ช่วงนี้มันอาจจะแบบหนักหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ยังจะแบบอยากจะ keep going กับมันอะไรเงี้ยเรายังอยากจะวิ่งอยู่อะไรเงี้ยก็ ลองไปปรับใช้ดูได้นะครับผม ก็ประมาณนี้ที่อยากจะมาแชร์นะครับ ในคลิปนี้ก็คิดว่า ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่เจอแบบ เหตุการณ์แบบนี้อยู่อะไรเงี้ยก็หวังว่า คลิปนี้จะช่วยได้นะครับผมก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ช่วงนี้ จริงๆมีวิ่งตลอดนะแล้วก็เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูเรื่อยๆนะครับผมก็ แล้วก็รู้สึกว่า การมานั่งคุยแบบนี้ก็ดีเหมือนกันอะไรเงี้ยแบบว่าเหมือนเราก็มีแบบความคิด คิดว่าแบบน่าจะเอามาเล่าให้ฟังเอามาแชร์ให้ฟังได้นะครับผมแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ถ้าใครที่ดูนะครับผมก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับก็อยากคุยกับทุกคนเพราะว่ารู้สึกว่า ไม่อยากให้ทุกคนแบบ วิ่งแล้วแบบว่ารู้สึกเหงาอะไรเงี้ยแล้วก็ เข้าใจว่าทุกคน ไม่ได้มีกวนวิ่งเป็นของตัวเองบางคนอาจจะวิ่งอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยก็อยากให้เปิด ช่องนี้เป็นแบบพื้นที่ที่เอามาแชร์ความคิดเอามาเล่าสู่กันฟังแล้วก็เอามาแชร์กันคุยกันนะครับผมก็ ถ้าคอมเมนต์แล้วก็ผมเห็นก็จะรีบเข้าไปตอบนะครับรีบเข้าไปคุยกันก็ รู้สึกอยากต้อนรับทุกคนนะครับแล้วก็ยินดีกับทุกคนมากๆที่จะมาแชร์เรื่องราว ของแต่ละคนให้ได้ฟังกันนะครับก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปละ วิ่งต่อไป